สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้มาเบิง โคกหนองนาเพิ่นครับ ให้บ้านเดียวกันดีนะครับพี่น้อง ของพี่ของน้องอยู่นะครับ เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับไปเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปลูกต้นยางครับ นี่คือต้นยางครับเนี่ย เจ้าปลูกต้นยางตาม คู่ครับ ตามพันทาง แล้วก็ปลูกกล้วย นี่ครับ ปลูกกล้วยตามริมถนนไปครับเนี่ย พื้นที่ก็อยู่ประมาณ10 ไร่ครับ รวมทั้ง สาหน่วยนี้ก็อยู่ประมาณ12 ไร่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่เป็นรูปหัวใจครับ รูปหัวใจครับพี่น้องครับ นี่ครับ รูปหัวใจ เขาเอิ้น นี่คือ คลองใส่ไก่ครับ นะครับ คลองใส่ไก่ เป็นคลองใส่ไก่ไปครับยาว ไปสุด พื้นที่ครับ แต่มีรูปหัวใจอยู่ ครั้งแรกครับพี่น้อง ไปครับไปเรื่อยครับพี่น้องครับ ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยตามริม ถนนไปครับ ก็จะเห็นถนนอ้อมเลยครับ ก็มีไหหน้าอยู่ด้านกลางครับพี่น้อง มีคลองใส่ไก่ครับพี่น้องครับ ยาวมานี่ครับ ด้านกลางก็เป็น ไร่นาครับ ที่โคกหนองนาต้อง มีโคกมีนาครับ มีหนอง ไปไหมครับอ้อมไปเลยครับ เจ้าของเพิ่นก็ กำลังปลูกต้นไม้มัดต้นไม้ครับ นี่ครับ กว้างใหญ่ครับ พื้นที่12ไร่ครับ สียางออกมาจุดลาไปแล้วพี่น้อง ของใส่ไก่ครับพี่น้องครับ ยาวมากจน สุดพื้นที่ครับ เป็นกำลัง สิปลูกต้นไม้ต้น กล้วยครับ เต็มไปเบิดครับ ด้านกลางที่เป็นไฮนาครับพี่น้อง ไปครับ ต้นกล้วยครับปลูกตามริมครับ ครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดไม้อยู่ครับพี่น้อง กำลังเริ่มเฮ็ดครับ นี่ครับนี่เป็นรูปหัวใจกันครับเนี่ย ของใส่ไก่มา ด้านนี้แหละครับนี่ ยาวมากครับ จากหัวใจด้านพุ่นก็เป็นข้องใส่ไก่มา ยาวมานี่ครับ นี่ มาเป็นรูปหัวใจอีกครับ อยู่ข้าง สุด ที่ข้างทางนี้ครับ ก็เป็นรูปหัวใจอีกอันนึงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่กำลังเริ่มแรกครับพี่น้องครับ กำลังเริ่มแรกกำลัง สีเห็ดครับ สวยครับ สวยงามครับพี่น้อง ถ้าต้นใบใหญ่ขึ้นมาครับหน้าชมหน้าเบิ้งครับ จะเป็นที่ท่องเที่ยวอีก วังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านครับ บ้านสามัคคีชัยครับพี่น้องครับ นี่คือโคกหนองนา พรทวีมนตรีโมเดลครับ นะครับ ทางด้านหน้าเป็นร่องน้ำครับพี่น้องครับ นี่ตั้งชื่อให้ โคกหนองนา พรทวีมนตรีโนเวล ครับ โคกหนองนา พรทวีมนตรีโนเวลครับ เนี่ยพี่น้องสิได้มาเที่ยวอยู่ครับ ต่อไปก็ได้ ด้านกลางสีนี่ถนน ผ่ากลางครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผ่ากลางครับ ด้านขอกับมีถนนครับ นี่สิเป็นรูป เลข8ครับพี่น้อง รูปเลข8ครับ ผมว่ามันคล้ายๆเลข8ผมก็ว่าไปครับ <laughs> ครับนี่ไฟเบิ้ง เป็นไหหน้าครับก็เจ้าเห็ดไหหน้าครับพี่น้อง อันนี้คล้องใส่ไก่หน่อยครับนี่ ที่เฮาผ่านมาคือคล้องใส่ไก่ใหญ่ครับ นี่คล้องใส่ไก่หน่อย นี่เป็น ไร่นาครับ เป็น ไร่นาปลูกเขา คือโคกหนองนาครับโคกหนองนาก็ต้องมีนาครับ ก็เป็นโคกกับปลูกต้นไม้ต้นไร แล้วก็มีหนอง เลี้ยงปูเลี้ยงปลากัน ครบสูตรครับพี่น้อง นี่คลองใส่ไก่หน่อยครับ ครับ ครับ ไปครับ พาอ้อมเบิง พาอ้อมเบิง รอบรอบครับ อันนี้ถนนด้านกลางครับภาคกลางครับพี่น้อง ครับ ครับบางทีก็เป็น ที่นาครับพี่น้องครับ ก็มีปลูก นี่ ต้นทุเรียนครับพี่น้อง นี่ก็ต้นมังคุดครับ นี่ มังคุดทุเรียน หลายอย่างครับครบ ผลไม้ครับ จะพวกผลไม้จะพวก ต้นไม้ นี่ครับ กำลังเห็ด ไม้สัก อ้อมต้นใบไว้ครับ ไปพี่น้อง พาเลาะด้านข้างครับพี่น้องครับ ด้านนี้เป็นปลูกลำไยครับพี่น้อง กับ ลำไยครับ ด้านขอบนี้เป็น ต้นยังไงครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ นี่ครับด้านขอบด้าน ข้างนึงอีกครับพี่น้องครับ นี่เป็นเลข8ครับ นี่ก็เป็นข้องใส่ไก่คือเขาครับเนี่ย ไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลูกต้นไม้ อ้อมทีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบิ่งก็สวยงามครับพี่น้อง พี่น้องอยากมาเบิ่งก็ มาครับ มาซอย69ตรงกันเลยครับ ทะเบียนโรงน้ำอยู่ติด ถนนครับ ฝากโรงเรียนตรงมาเลยครับ เห็นโรงน้ำแวะเขาครับ ที่มีโคกหนองนาอยู่ด้านหลังครับพี่น้อง คลองใส่ไก่ด้านหนึ่งดีครับพี่น้อง พื้นที่กว้างครับพี่น้องครับ12 ไร่ครับ ทั้งเบิดครับ นี่ครับ มาตรงนี้ก็เป็นเลข8ครับนี่ เป็นหนองเลข8ครับพี่น้อง พี่น้องอย่ามาเบิ่งกับมาครับ ซอย69ตรงมาเลยครับฝากโรงเรียนตรงมาเลยครับพี่น้อง มาเห็นโรงน้ำก็อยู่ด้านหลังครับ ต่อไปสิเป็นที่ท่องเที่ยวครับพี่น้องครับ นี่เพิ่งเริ่มเฮ็ดครับ โอ้น้ำใสดีครับพี่น้องครับ น้ำใสครับ น้ำใสดี กินได้ไหมนะครับเนี่ย ครับพื้นที่ น้องนี่เป็นเลข8ครับพี่น้องเนี่ย เป็นรอบๆครับ นี่คือสาเก่าครับ สาเก่าที่ขุดแล้วก้อนครับข้างก้อน แล้วก็มีปลูก ต้นย่างครับ นี่ไปเบิ่งครับ ต้นย่างครับ นี่ครับ ก็ใส่ไก่ครับ ต่อน้ำประปา ไปตามต้นไม้ครับนี่ คือดีครับ นี่ครับต้นย่างครับ เพื่อจะปลูกต้นย่าง เป็นทิวไปครับนี่ เป็นปลาย่างครับพี่น้อง นี่ใหญ่ขึ้นบ้างสิเป็นปลาย่าง ข้างหน้าเป็นร่องน้ำครับ ข้างหน้าเป็นร่องน้ำ แล้วก็มีสาอยู่ข้างหลังครับ ร่วมกับโคกหนองนาเลยครับนี่ ครับ เจ้าของเพิ่นกำลัง คือต้นไม้อยู่ครับ มุ่งต้นไม้อยู่ โคกหนองนา พรทวี มนตรีโนเวล นี่ซื้อโคกหนองนาครับตั้งให้ครับ <laughs> เพิ่นติดตั้งจังใดกับเพิ่นยังบ่ฮู้ครับ ยังว่าท่านมีสื่อครับ ตั้งให้เพิ่นว่า โคกหนองนา พรทวีมนตรีโนเวล นี่ครับ กว้างขวางครับ พื้นที่ยาว ด้านข้างก็เป็น สวนยางครับนะ ด้านข้าง สวนยางเบิดครับพี่น้อง นี่คือถนนเส้นกลางครับ เส้นกลางโคกหนองนาครับ นี่ มันกำลังเอาผ้าสแลมหรือผ้าดำนี่ มุงต้นไม้ครับนี่ ตามพื้นที่ครับ เอาพี่น้องครับ สิปิดคลิปแล้วพี่น้องมาเนี่ย เอาพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ให้ต้นไม้สีใหญ่เขียวอุ้มทุ่มมากอย่างน้อยครับเดี๋ยวผมจะมาทำทายทำให้อีกสักครั้งหนึ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ของเสีย เอาสิปิดคลิปแล้วพี่น้องครับ ปิดคลิปแล้วครับ ปิดคลิปแล้วครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ